สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะวันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะในชุด ดับล่างทุกหลักนะคะซึ่งในรอบที่แล้วนะคะสูตรหนึ่งเข้าสูตรหนึ่งหลุดนะคะดังนั้นเนี่ยในรอบนี้นะสูตรที่หลุดนะคะแอดมินได้ทำการปรับสูตรใหม่นะคะนั่นก็คือเป็นดับล่างสูตรที่สองนั่นเองนะคะทำให้สถิติใหม่เนี่ยเดินยาวยี่สิบสองงวด หลุดหนึ่งนะคะล่าสุดเข้าสิบสามงวดนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวที่ให้ระวังระวังด้วยว่าน่าจะมาตัวไหนนะคะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อแอดมินขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะเหมือนเดิม เอฟ ซี ท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มฟรีเพื่อที่จะดูแนวทางชุดสรุปนะคะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือลาวนะคะสามารถเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนี้นะคะ นี่นะ อันนี้คือเป็นกลุ่มฟรีนะคะแอดมินก็จะเป็นลงข้อมูลไทยลงข้อมูล ลาวให้นะคะนี่นะ อ่า ก็จะเป็นใบนั้นนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจหนังสือนะคะพร้อมกับการเข้ากลุ่มที่ ที่ แอดมินดูแลนะคะก็จะเป็น ไลน์ แอดนี้นะคะ อ่าเลือกเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากเข้ากลุ่มฟรีไปกลุ่มแรกนะคะไปกลุ่มแรกนะอันนี้จะเป็นกลุ่มที่แอดมินรับเฉพาะ เอฟ ซี ที่สั่งจองหนังสือนะคะ โอเคเนาะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่านะคะในส่วนของดับล่างทุกหลักเอาสูตรที่ดับเอาอยู่ยี่สิบแปดงวดรวดก่อนแล้วกันนะ อืม กลายเป็นว่าสูตรดับล่างนะคะสูตรดับช่องเราเนี่ยเป็นสูตรที่หลายๆคนขอกันมามากที่สุดนะคะเพราะว่าดับบนเนี่ยเข้ามาสองงวดติดและเลขสามตัวแตกชุดเน้นนะอ่ะรอบนี้มาดูกันนะคะสำหรับดับล่างทุกหลักก็คือเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างนะวิธีการคำนวณของเขานะคะสิบแปดงวดนะเราจะนำหลักสิบบน บวกกันสองครั้งได้เท่าไหร่บวกด้วยหลักสิบล่างแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะแอดมินจะพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่สิบหกกุมภาเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่หนึ่งกุมภานะมาคำนวณนะคะหลักสิบบนบวกกันสองครั้งจะได้เป็นศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะบวกห้าได้ห้าบวกสามได้แปดนะคะเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในดับล่างทุกหลักคือเลขแปดเลขรางวัลคือห้าหนึ่งดับผ่านนะคะต่อไป เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้าบวกสามได้ยี่สิบสองดับล่างทุกหลักคือเลขสองนะคะเลขรางวัลคือห้าสี่ดับผ่านนะ ต่อไป เก้าบวกเก้าได้สิบแปด บวกห้าได้ยี่สิบสามบวกสามได้ยี่สิบหกนะคะดับล่างทุกหลักคือเลขหกเลขรางวัลคือสามสองดับผ่านนะคะทีนี้มาดูไทม์ไลน์สูตรนี้กันนะ ดับแปดออกสามหกนะดับสองออกแปดห้าดับห้าออกศูนย์หก ดับเก้าออกแปดเจ็ดดับหนึ่งออกสองศูนย์งวดที่แล้วดับห้าออกศูนย์หกก็คือดับผ่านนะคะทีนี้เรามาคำนวณกันในงวดวันที่หนึ่งกรกฎานะเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วนะมาคำนวณโดยการนำหลัก สิบบวกกันสองครั้งนะคะเก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกด้วยหลักสิบล่างคือเลขศูนย์เป็นสิบแปดบวกด้วยสามคงที่เป็นยี่สิบเอ็ดนะคะดังนั้นสูตรที่หนึ่งดับล่างทุกหลักคือเลขหนึ่งนะคะทีนี้ไปกันต่อสูตรที่สองนะ สำหรับสูตรที่สองนะคะเป็นการปรับสูตรนะคะจากสูตรเก่าแล้วเปลี่ยนโค้ดการบวกให้มันเดินยาวมากยิ่งขึ้นนะคะแอดมินก็จะนำหลักร้อยบนนะ คูณสองหรือบวกกันสองครั้งนะคะได้เท่าไหร่บวกด้วยหลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งจากนั้นบวกด้วยเจ็ดคงที่ นะ โอเคจะได้ตรงมากขึ้นแอดมินพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่ สิบหกเมษาเราจะใช้ข้อมูลในงวดก่อนหน้าคือหนึ่งเมษามาคำนวณนะหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งจะได้เป็นหกบวกหกได้สิบสองนะเอามาใส่ตรงนี้ หลักสิบล่างคือเลขสามหลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งหกบวกหกได้สิบสองนะแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะคะก็จะได้เป็นสามบวกเจ็ดได้สิบ สองบวกสองได้สี่เลขที่คาดว่าน่าจะไม่มานะคะคือเลขสี่ล่างออกแปดห้านะคะ ถ้าตัวเลขไม่ตรงกันแบบนี้เป็นไงคะถือว่าดับเอาอยู่นะคะสูตรเข้าต่อไป หลักร้อยนะคะบวกกันสองครั้งสองบวกสองได้สี่นะเอามาไว้ตรงนี้พักไว้ก่อนบวกด้วยหลักสิบล่างคือเลขแปดบวกด้วยหลักหน่วยล่างสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่จะได้เป็นสี่บวกแปดได้สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้า ดับล่างทุกหลักคือเลขเก้าเลขรางวัลคือศูนย์หกดับผ่านนะคะต่อไป สามบวกสามได้หก นะคะพักไว้ก่อน สิบล่างคือเลขศูนย์หน่วยล่างบวกกันสองครั้งหกบวกหกได้สิบสองแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่ก็จะได้เป็นเจ็ดบวกสองได้เก้าบวกหกได้สิบห้า ดับล่างทุกหลักคือเลขห้าเลขรางวัลคือแปดเจ็ดดับผ่าน ต่อไปนะคะเลขดับล่างคือเลขห้าออกสองศูนย์ดับผ่าน เลขดับล่างคือเลขห้างวดที่แล้วนะคะออกศูนย์หกดับผ่านนะคะมาคำนวณการในงวดนี้นะเราจะนำหลักร้อยบนคือเลขสาม บวกด้วยหลัก สิบล่างนะคะคือเลขศูนย์บวกด้วยหลักหน่วยล่างสองครั้งคือเลขหกก็จะได้เป็นสาม บวกหกบวกหกได้สิบสองเป็นสิบห้านะคะ ใช่ไหม แล้วก็บวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง อืม เนาะ โอเค อันมินขอบวกใหม่นะคะหกบวกหกได้สิบสองนะคะสามบวกสามได้หกใช่ อ่ะ ก็จะได้เป็นหกบวกสองได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า อ่าก็จะได้เป็นเลขห้านะคะโอเค ดับล่างทุกหลักก็คือเลขห้านะคะ ทุกคนคิดว่าจะดับเอาอยู่ไหมนะคะอย่างไรลองคอมเมนต์กันดู หกบวกหกได้สิบสอง สองบวกหกได้แปด แปด สอง สิบหกเป็นสิบห้าโอเคครบอ่ะเดี๋ยวจะพาไปทำสองตัวล่างมาครบนะคะ อืม อืม เท่ากับเลข หนึ่ง กับเลขห้านะคะแล้วก็แอดนานานะเรามาดูกันแอดนานา ดับอะไร อ่ะ แอดนานาดับหกนะคะแอดนานาดับหกนะ แต่ว่าแอดมินจะบอกว่า อ่ะเขียนไว้ก่อนแล้วกันนะคะเผื่อเขาดับเอาอยู่สามตัวนะแต่แอดมินอะ ถ้าจากสถิตินะ แอดมินชอบนะคะแอดมินชอบ นะมีไม่กี่ตัวนะคะตอนนี้คือชอบ ระวังศูนย์กับหนึ่งนะคะระวังศูนย์กับหนึ่งถ้าศูนย์มา แอดมินชอบนะคะศูนย์เก้าอันนี้คือจากสถิตินะเขียนไว้เผื่อว่าสูตรดับแอดมินหลุดนะถ้าหนึ่งมานะคะถ้าตัวนี้หลุดนะแอดมินชอบนะคะหกหนึ่ง นะตอนนี้คือแอดมินชอบสองตัวนี้นะ ศูนย์เก้ากับหกหนึ่งอันนี้คือจากการทำสถิตินะทุกคนนะอ่ะก็ให้ไว้ก่อนนะเผื่ออันนี้คือเผื่อสูตรมันหลุดนะ อ่ะโอเค อืม วิธีการทำนะคะดับล่างทุกหลักนะก็เขียนเลยศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะดับหนึ่ง ดับห้า โอเคเนาะดับหนึ่งกับดับห้านะคะ ดังนั้น ถ้าศูนย์มานะคะถ้าศูนย์มา ถ้าศูนย์มาอีกนะคะ ล่าสุดเขาออกศูนย์หกเนาะก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะคะอันมินตัดเลขที่คาดว่าน่าจะมานะ อืม ศูนย์หกนะคะ ศูนย์เจ็ดแต่ศูนย์หกคิดว่าคงไม่มาตัวเก่า ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้านะคะอ่ะ อันนี้คือชอบนะ หนึ่งติดดับไปแล้วนะคะ อ่าอันมินชอบ คือถ้าจากสถิตินะถ้าเข้ามาจริงๆนะคะก็คือศูนย์กับหนึ่งอะมาหนึ่งตัว อืมแต่ว่าหนึ่งเขาดับไปแล้วนะคะถ้าสูตรดับแอดมินเอาอยู่ก็จะเน้นที่ศูนย์ นะตอนนี้ก็จะเป็นศูนย์เก้านะคะแต่แอดมินชอบศูนย์เก้ากับหกหนึ่ง นะก็ลองดูนะคะเดี๋ยวเรามาใช้สูตรเด่นในการตัดอีกทีก็แล้วกันนะนะตอนนี้คือศูนย์เก้านะคะแอดมินชอบศูนย์เก้านะ อ่ะ แอดมินดับหนึ่งกับห้านะคะแอดนานาดับหกถ้าดับหกเอาอยู่จริงๆนะคะมันก็เป็นการตอกย้ำว่า ศูนย์มีโอกาสมานะคะเพราะว่าล่าสุดออกศูนย์หกนะก็มาลุ้นกันนะคะว่าศูนย์เก้าแอดมินจะมาไหมนะวันนี้ก็ให้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะในส่วนของเลขล่าง ถ้าใครชอบเลขไหนหรือว่ามีตัววิ่งอันไหนอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันดูนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับฟังกันจนจบสุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกคนโชคดี get lucky ถูกลอตเตอรี่ถูกเลขสองตัวถูกเลขสามตัวนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะรวยรวยรวยนะคะรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่ อ่าหนึ่ง กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่องของแอดมินนี่นะคะสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะสูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทางสถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น